วันนี้จะคุยเรื่องอะไร <laughs> ยังไม่ได้ตั้งชื่อเรื่องนะฮะ แต่แต่แต่คิดว่าเป็นเรื่องต่อเนื่องกันนะฮะ มาเรื่อยๆครับ อยากคุยชวนคุยกันเรื่อยๆนะครับ คราวที่แล้วเป็นขับขี่ใช่ไหมใช้รถใช้ถนนก็คือเรื่องการขับขี่ ทีนี้ขี่แล้วก็ต้องมีจอด เรื่องการ เรื่องส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องมารยาท อืม จริงนะฮะ อายกตัวอย่างเช่น <coughs> ขับขี่ความเร็วอะไรอันนี้พูดไปแล้วนะฮะช้าอยู่ซ้ายเร็วอยู่ขวาว่าไปก็ไม่เกิดปัญหา ก็ใช้รถร่วมกันมีน้ำใจนะฮะเขารีบก็ปล่อยเข้าไปเราไม่รีบก็ไปช้าๆถึงเวลาเรารีบบ้างนะฮะก็ขอแล้วก็ขอโทษขอโทษขอโพยกันไป นะฮะ อย่างที่บอกเมื่อคลิปที่แล้วอ่ะเราไม่มีโอกาสรู้ครับว่า ว่าเหตุผลที่เขารีบเพราะอะไร เขาเขาอาจจะรีบจริงๆนะฮะ มีผู้ป่วยอยู่ในรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องรีบไปส่งให้ถึงมือหมออย่างเงี้ยนะครับก็ ว่ากันไปเคส by เคสนะครับ ต่อมาเรื่องของการใช้ รถนะฮะ ไป ถูกช่องทางก่อนเนาะ สิ่งที่เจอบ่อยๆคืออะไร การจอดรถ ในที่ห้ามจอด ซึ่งมันก็ไม่ถือว่าผิดกฎหมายหรอกแต่มันเสียมารยาทเช่นอะไร ไอ้ขาวแดงอะไรเงี้ยขาวเหลือง ขาวดำ ที่ห้ามจอดทั้งหลายแหละอันอันนี้อันนี้รู้กันอยู่แล้ว แต่ในที่ที่ไม่ควรจอดต้องใช้คำว่าไม่ไม่ควรจอดไหม เช่น ในห้างสรรพสินค้าจะมีที่จอดสีฟ้า สีฟ้าคือสีอะไร นะฮะสีฟ้าคือสีที่จอดคนพิการ เจอบ่อยมากไม่ว่าจะเป็น outdoor หรือ indoor นะฮะ ที่จอดรถคนพิการแบบ เป็นเป็นที่ที่หนึ่งที่คนปกติอย่างเราเนี่ยไม่ควรเสียบเข้าไปเลยนะ จริง มีคนป่วยคนพิการ คนที่แบบใช้ชีวิตตามปกติไม่ได้ต้องใช้วีลแชร์ต้องใช้ไม้ค้ำยันคือต้องใช้พื้นที่มากกว่าเขาอ่ะเช่นสมมติมีญาติพี่น้องที่แบบต้องนั่งวีลแชร์หรือว่าต้องใช้ walker ที่ช่วยในการช่วยในการเดิน นะฮะเขาต้องการพื้นที่มากหน่อยเปิดประตูเปิดให้สุดเพื่อที่จะเอาวีลแชร์ลงเพื่อที่จะ เอาไม้ค้ำยันหรือ walker ลง อันเนี้ยเขาควรจอด แต่พิการ แบบอย่างมองไม่เห็นอย่างเงี้ยนิ้วด้วนอย่างเงี้ย มันก็ไม่ควรจอดปะล่ะ ใช่ไหมฮะไม่ควรอย่างยิ่งเลย แล้วก็เอ่อหรือแม้กระทั่งนะบางทีอ่ะ เคยเคยนะฮะรถมีคนป่วยมีคนแบบเดินไม่คล่องเดินอะไรอย่างงี้ด้วยซ้ำเรายังไม่กล้าเลยเอาจริงๆเราก็ไม่กล้าจอดเพราะว่าแบบ เราไม่รู้นะว่าพอจอดไปปุ๊บเนี่ย จะมีคนที่เห็นด้วยกับ เราคือคือเราไม่ได้รอคนเห็นด้วยนะแต่ว่าเราลำบากพอที่จะต้องจอดที่จอดรถคนพิการไหมล่ะ นะฮะถ้าเกิดไม่ลำบากขนาดนั้นก็ ก็ จอดที่ปกติแล้วเดินได้ปกติก็โอเคก็โอเคกว่านะผมว่าแต่มันมีแบบคนประเภทสิครับ ประเภทคนที่แบบเสียบจอดเลยแล้วก็ลงหน้าตาเฉย ไม่มีใครพิการไม่มีทั้งผู้โดยสารทั้งคนขับเดินลงแบบหน้าตาเฉย ไม่เกี่ยงว่าเป็นรถราคาถูกรถราคาแพงหรือรถอะไรก็ตามนะฮะ นะครับ สีชมพูก็คือ Lady Parking ใช่ไหมฮะที่จอดรถสำหรับผู้หญิง สิ่งที่ที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะในห้างนะครับ ใน พื้นที่บริการอื่นๆด้วยนะครับ เช่นปั๊ม นะฮะในปั๊มน้ำมันก็จะมีสีฟ้าคนพิการเห็นจอดกันเยอะแยะ สี จอดกันจนอะไรจอดกันจนเอ่อคนที่พิการจริงๆเขาไม่มีที่จอด นะฮะสีชมพู Lady Parking ในห้างที่เป็นชั้น Lady Parking เนี่ยมันจะเป็นทั้งชั้นใช่ป่ะ เขาก็จะมีเอ่อรปภ คอยสแกน ว่าคันที่จะเข้าเนี่ย ต้องมีผู้หญิงนะขับ และ ต้องไม่มีผู้ชายที่อายุ ที่ที่ขับรถได้อะเพราะมันจะมีประเด็นประเภทอะไรฮะ ประเภทที่เปลี่ยนให้ผู้หญิงขับเพื่อให้จอด Lady Parking ซึ่งปัจจุบันคือไม่ได้นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นในที่จอดรถตามปั๊ม มันไม่มีใครมาสแกนไง ก็ต้องใช้อะไรครับ ใช้จิตสำนึกเหมือนเดิมนะฮะ ใช้มารยาทเหมือนเดิมนะครับที่อีกที่หนึ่งที่เราเข้าไปเราไม่ควรจอดคือตรงไหนรู้ปะ ขณะที่เราเข้าปั๊มเนี่ยนอกเรามีที่ไหนอีกที่หนึ่งรู้ปะ เออลองทายดิ ที่ที่หนึ่งที่แบบหลายคนไม่ค่อยรู้ หน้าตู้เติมลมครับ หน้าตู้เติมลมอ่ะถ้าคุณไม่เติมลมอ่ะคุณก็ไม่ควรจอด จริงแม้ว่ามันจะว่างตรงนั้นที่เดียวก็ไม่ควรจอด เคยประสบปัญหาแบบเราต้องการเติมลมไหม แล้วเราเข้าที่จอดเข้าไปเติมไม่ได้ไหม เออเราก็ต้องรอให้คนที่แบบเข้ามาเอ่อใช้บริการอื่นๆไม่รู้เมื่อไหร่ไม่รู้ตอนไหนเลย นะฮะกว่าจะมาขยับรถออก อันนี้กรณีที่หนึ่งนะฮะกรณีที่สองเกี่ยวกับการเติมลมเมื่อเติมลมเสร็จแล้ว คุณจะไปเดินเข้าห้องน้ำไปซื้อลูกชิ้นไปซื้อกาแฟไปเดินมินิมาร์ทเอ่อ เลยไหม คำตอบก็คือไม่ควร นะฮะ ควรจะขยับรถออกก่อนถ้าเกิดคิดว่าจะต้องใช้เวลามากขนาดนั้นเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า รถคันต่อไปที่เขาต้องการเติมลมเขาจะได้เข้ามาเติมไง ถูกไหมฮะเราไม่ไม่ควรทำอย่างนั้นเลย จริงๆโอ้โหเขาเขาตัดหน้ากันขนาดนี้เลยเหรอ นะครับเติมเสร็จแล้วก็ควรออกขยับไปจอดที่อื่นให้คันให้เปิดพื้นที่ให้คันอื่นเขาเข้ามาเติมเนี่ยครับทั้งหลายเหล่านี้เป็นมารยาทแต่ถามว่าคุณเฮ้ยอาจารย์คุณร้อยเปอร์เซ็นต์เลยปะล่ะถูกอย่างนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมถามว่าที่จอดรถสีชมพูสีฟ้าสีส้ม ผมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมไม่ไม่เปลี่ยนให้ภรรยาขับแล้วก็ให้เขาเข้าไปจอดในที่ที่เอ่อ lady parking แน่นอนแม้ว่าเคยเปลี่ยนให้ภรรยาขับก็ให้เขาจอดในที่ปกตินะครับ แต่หน้าตู้เติมลม ขณะที่เรากำลังเติมลมอยู่แล้วคนบนรถ คนบนรถลงไปซื้อของไปเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ย เราเติมลมเสร็จแล้วคนบนรถมาพอดีโอเคแต่ถ้าเกิดจะมีเวลาต่อสักนิดนึงเช่นคนบนรถใกล้จะมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ดูถ้าเกิดยังไม่มีใครเราอยู่ที่รถไง เราอยู่ที่รถถ้าเกิดยังไม่มีใครมาเราก็อยู่ตรงนั้นนะนะฮะถ้าเกิดมีคนทำท่าจะเข้าเราก็ออกให้ อันนี้จริงๆผมผมก็ว่าผมร้อยเปอร์เซ็นต์นะ จริงนะครับแต่ที่หนึ่งที่ผมไม่จอดเด็ดขาดเลยคือที่จอดรถสีฟ้าสำหรับคนยกเว้นน่ะแม้กระทั่งตอนที่ภรรยาท้องแก่นะ ท้องแก่แบบเดินเดินลำบากอ่ะ ผมก็ถ้าอย่างเช่นเข้าห้างก็ไปจอดในที่ประตูก่อนเราค่อยเราค่อยเอารถมาจอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ต้องทำอย่างนั้นอ่ะเพราะว่าเราเราไม่คิดว่าเราจะต้องไปใช้สิทธิ์สีฟ้านะจริงเพราะฉะนั้นบอกเลยครับว่าในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนเนี่ย มารยาทเป็นตัวนำครับเอามารยาทเป็นตัวนำก่อนเลยนะครับกฎหมายค่อยว่ากันทีหลังดีกว่า เนาะมันจะได้อยู่ร่วมกันเออแบบรู้รู้สึกแบบมันน่าอยู่อะจริงนะครับถ้าไม่งั้นแล้วโอ้ย แบบเห็นเห็นบ่อยมากจริงแล้วก็เอาจริงๆผมก็ถ่ายรูปไปเยอะนะ คนที่ใช้ เอ่อที่จอดรถคนพิการโดยที่แบบเดินลงมาคล่องปลอเลยอะไรเงี้ยนะครับเคยส่งรูปเข้ากลุ่มไลน์พรรคพวกอะไรเงี้ย นะซ้อมไว้เหรอ อะไรเงี้ยหรือเขาจะมารับคนพิการไหม มีไหมเขามาจอดรถเพื่อจะมารับคนพิการที่อยู่ในห้างหรือคือแบบคือเขาส่งคนพิการเข้าห้างไปแล้วแล้วเขาออกไปธุระเขากลับมาอย่างนั้นไหม สิ่งหนึ่งที่ควรจะมีนะฮะถ้าเกิดที่บ้านต้องใช้เป็นแฮนดิแคปอะก็คือต้องมีโลโก้หรือมีสัญลักษณ์อะไรเพื่อให้รู้ว่าเฮ้ยรถคันนี้มี มีคนที่ต้องการ ต้องใช้รถวีลแชร์อะไรเงี้ยนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะ เนี่ยน่าน่าจะเป็นอย่างนี้เพื่อให้ใช้ ใช้พื้นที่ร่วมกันนะครับไม่มีใครบอกหรอกว่าว่า คือการจะบอกว่าอะไรการให้การถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอมาลงแล้วก็ มาลงบนโซเชียลแล้วก็ให้คนวิพากษ์วิจารณ์ไม่ใช่เรื่องดี นะฮะเพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้เหตุผลของเขาอย่างที่บอกนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องเอ่อหลีกเลี่ยงดีกว่านะฮะหลีกเลี่ยงว่าไม่เอาไม่จอดไปจอดที่อื่นดีกว่าที่ปกติดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่นะอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ ที่จอดเรื่องของมารยาทอันนี้มากกว่านะครับเรื่องเป็นเรื่องที่พอพอจะนึกออกนะฮะ เดี๋ยวไว้นึกออกเรื่องอะไรเดี๋ยวก็ ค่อยๆมาแล้วกันจะเห็นว่าคลิปเริ่มสั้นลงนะฮะ ก็ก็น่าจะประมาณนี้นะครับพวกเราใครมีประเด็นอะไรอยากจะแชร์ก็ก็แชร์กันมานะฮะจะได้จะได้แลกเปลี่ยนกันนะครับว่าตรงไหนที่ เห็นถูกตรงไหนที่เห็นต่างเห็นพ้องอะไรกันแล้วแต่นะครับ โอเคเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับว่าคลิปหน้าจะพูดถึงเรื่องอะไร นะฮะไม่รู้ รอติดตามกันต่อไปแล้วกันขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะครับที่ที่เข้ามาดูกัน นะครับ